วันนี้สามีได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งมาใหม่ เขาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งเส้นแดงสไตล์เกาหลีรสไก่เผ็ด ท่านไหนสนใจหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะไปะเราไปลองกันเลย หลังจากที่ต้มเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีที่เจาะแบบนี้เลยนะคะ ก็เจาะเอาน้ำออกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแบบแห้ง หลังจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าซอสให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวมากินกัน เขาเป็นบะหมี่ที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ความเผ็ดของเขาคือ สองจุดสอง ล้านสโควิล รสชาติเผ็ดมากแต่อร่อยและกลมกล่อมมากๆ คำเดียวไม่เคยพอ และสำหรับใครที่ชอบทานเผ็ดนะคะ แม่แนะนำตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเผ็ดมาก แดบัค CarolinaReaper Spicy Chicken Dry Red Noodle เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งที่บอกเลยว่าใครชอบเผ็ดมากๆ เผ็ดที่สุดในโลกต้องตามกันได้เลยที่เซเว่นทุกสาขานะ